เปิดมาในคลิปนี้แวะอัปเกรดอาวุธกันเล็กน้อยก่อนที่เราจะออกเดินทางกันต่อ สวัสดีครับผม Pao_Isara ในคลิปนี้คือคลิปเนื้อเรื่อง Half-Life Alyx part ที่ 5 ซึ่งใน part นี้จะเป็น part จบแล้วนะครับ หลังจากที่เรากำจัดไอเจฟทำการเปิดอุโมงค์เส้นทางของมันก็ได้พาอลิกซ์มาสู่บริเวณสวนสัตว์ที่ถูกทิ้งร้าง และดูเหมือนว่าในบริเวณใกล้เคียง พวกคอมไบก็กำลังประสบปัญหากับการต่อสู้กับพวกแมลง Antlion และก็เป็นในช่วงนี้เองที่อลิกซ์จะได้ทำการต่อสู้กับพวกแมลง Antlion พวกนี้ด้วย โดยวิธีการต่อสู้กับพวก Antlion ในภาคนี้ พวกมันจะมีจุดอ่อนในบริเวณด้านหลังหรือท้องของพวกมัน แต่ว่าบริเวณส่วนหัวและปีกจะเป็นเปลือกแข็งคอยป้องกันจุดอ่อนของพวกมันเอาไว้ทำให้การเล็งจุดอ่อนของพวกมันจากทางด้านหน้าจึงเป็นอะไรที่ต้องพึ่งฝีมืออยู่มากทีเดียว หรือไม่ก็ผู้เล่นอาจจะทำการยิงตัดขาของพวกมัน ส่งผลให้พวก Antlion เคลื่อนที่ได้ช้าลง และทำให้พวกมันเปลี่ยนการเคลื่อนที่เป็นการบินแทน โดยในระหว่างที่พวกมันบิน จุดอ่อนของพวกมันก็จะถูกเปิดเผยออกมาให้ยิงได้ง่ายขึ้น และนอกจากนี้ก็จะมี Antlion อีกประเภทที่ตัวของมันจะเป็นสีฟ้า และมีการโจมตีเป็นการพ่นกรดจากระยะไกลใส่ผู้เล่นแทน ซึ่งวิธีการต่อสู้กับพวกมันก็แทบไม่ต่างจาก Antlion แบบทั่วไปเลย แค่ระวังกรดที่มันพ่นออกมาก็พอ กลับเข้าสู่เนื้อเรื่อง พวกวอทิกอนจะสามารถไล่ทำลายสถานีจ่ายพลังงานให้กับวอลที่เหลือได้สำเร็จ และส่งผลให้ตัวของวอลที่ลอยอยู่ร่วงลง แต่ว่าพวกคอมไบก็ได้เปิดใช้งาน Tractor Beam ในการตรึงตัวของวอลให้ยังคงลอยอยู่กลางอากาศได้ ดังนั้นเป้าหมายต่อไปของอลิกซ์ก็คือการปิดการทำงานของ Tractor Beam เพื่อปล่อยให้วอลร่วงลงมาสู่พื้น และนอกจากนี้ในระหว่างทางอีไลจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวอลว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่สถานที่เก็บอาวุธ แต่ว่ามันคือคุกที่เอาไว้ใช้ขังใครบางคน ถึงแม้จะรู้ว่าวอลมันไม่ใช่สถานที่เก็บอาวุธ พวกเขาก็ยังคงทำตามแผนเดิม บวกกับในช่วงต่อมาอลิกซ์จะได้ยินบทสนทนาระหว่างนักวิทยาศาสตร์ของคอมไบกับแอดไวเซอร์ และจากสิ่งที่พวกเขาได้ยินทำให้พวกเขาเชื่อว่าคนที่ถูกขังอยู่ภายในวอลอาจจะเป็นกอร์ดอนฟรีแมน ซึ่งถ้าหากว่ามันเป็นความจริงก็เท่ากับว่ามันคือปาฏิหาริย์และโอกาสที่กลุ่มต่อต้านจำเป็นต้องมี เพราะว่ากอร์ดอนเขาคือผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์แบล็กเมซาและสามารถรับมือกับกองทัพของคอมไบได้แม้จะมีตัวคนเดียว ก่อนที่หลังจากนั้นกอร์ดอนก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ จากการรู้ข้อมูลในส่วนนี้มันก็ยิ่งทำให้เป้าหมายของอลิกซ์ในการเข้าถึงวอลสำคัญยิ่งกว่าที่ผ่านมา
Survived Black Mesa, then disappeared. Eli, they do have a super weapon.
God damn it, Russ, they got Gordon Freeman.
Oh, wow. That's good, right?
This is very, very good.
This is a miracle.
All right. So, let's go save Gordon Freeman.
และในช่วงหลังจากนี้ก่อนที่อลิกซ์จะเดินทางไปถึงที่แผงควบคุมของ Tractor Beam ก็แวะใช้เรซินทำการอัปเกรดอาวุธเป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่าในช่วงหลังจากนี้จะไม่มีการอัปเกรดหรือว่าเรซินให้เก็บอีกแล้ว หลังจากนั้นอลิกซ์จะลุยฝ่าฝูงของ Antlion รวมถึงกองกำลังของพวกคอมไบจนกระทั่งเธอก็ได้มาถึงแผงควบคุมของ Tractor Beam ทำการปิดมันส่งผลให้วอลร่วงลงสู่พื้นดินได้สำเร็จ
Alyx, dead ahead. Those controls dock the vault to the station.
On it.
All right. Here we go. Time to go rescue the savior of humanity.
You know, honey, you haven't been doing too bad yourself. Earth could have used you in the 7-Hour War.
Maybe we'd have lasted 8. All right. Looks like the bridge is fully extended. Just need to gently dock the vault to the bridge. How hard can that be? Oh, God. Okay, well, one of these has to bring in the vault for docking, right? Right?
Almost certainly. Just pick one!
Maybe?
No, not that one. Alyx, the bridge isn't moving. Why isn't the bridge not moving?
I know, Russ, I can see it not moving. Okay, definitely not. Oh, God.
Alyx! Alyx! Alyx!
เมื่อวอลได้ร่วงลงสู่พื้น อลิกซ์ก็ได้รีบมุ่งหน้าไปหามันทันที แต่ว่าก่อนที่อลิกซ์จะสามารถเข้าถึงวอลได้ อุปสรรคเพียงอย่างเดียวที่ขวางระหว่างเธอกับมัน ก็คือกองกำลังของคอมไบจำนวนมาก บวกกับในครั้งนี้มันได้มีหุ่นยนต์สไตรเดอร์คอยทำการไล่ยิงอลิกซ์ตลอดระหว่างทาง ทำให้อลิกซ์ต้องหาทางกำจัดกองกำลังของพวกคอมไบรวมถึงทำลายหุ่นยนต์สไตรเดอร์ลง
Alyx, the Strider! Look out, it's alive!
Moving, moving.
Oh, I did jinx us, didn't I?
Textbook! Textbook jinxing, Russell! Moving! Still moving!
Russell, big gun up ahead.
I think I've got an idea.
I just had it too, and it's a good one.
Get it! Get at it! Shoot it! Shoot it! Ha! It's working! I think it's working! It doesn't look happy about getting shot anyway! Keep shooting it!
Russell, let me shoot!
Go, go! Yes! Yes! Keep shooting! That's the way! Shoot, shoot, shoot! Oh, yes!
Whew. We did it, Russ.
Yeah, we did. We did it.
อลิกซ์จะสามารถกำจัดสไตรเดอร์ลงได้สำเร็จ และต่อหน้าเธอในตอนนี้ก็คือทางเข้าของวอลซึ่งในช่วงวินาทีที่อลิกซ์ได้ใช้ tractor beam ของวอลพาตัวเธอเข้าไปภายใน อาวุธและอุปกรณ์ทั้งหมดที่ติดตัวมายกเว้น Gravity Glove ก็ได้ถูกปลดออกไป และในขณะเดียวกันอลิกซ์ก็ได้รับการติดต่อจากอีไลเขาได้ค้นพบข้อมูลที่น่ากลัวเกี่ยวกับคนที่ถูกขังอยู่ภายในวอลและพยายามห้ามและเตือนอลิกซ์ไม่ให้เข้าไปภายในวอลแต่ว่ามันก็สายเกินไปแล้ว รวมถึงการที่สัญญาณสื่อสารได้ถูกตัดขาดทำให้อลิกซ์ไม่สามารถติดต่อกับพวกเขาได้ และไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะพบกับอะไร
Whoa, yeah, okay. I'm going up.
Throwing off a lot of interference. I might not be able to talk to you in there.
No, probably not.
So, this is it.
Yeah.
And then you'll come out with Gordon safe and sound, so everything is going to be...
Everything will be fine, Russ. Talk to you soon.
Russell, stop her! What? Why?
Dad? Dad?
เมื่อเข้ามาภายในวอลลักษณะโดยรอบที่เธอเห็น แทนที่จะบอกว่ามันคือคุก มันกลับดูเหมือนกับเป็นมิติพิศวงที่ดูขัดกับหลักความเป็นจริง ราวกับว่าหลักการหลักเหตุผลไม่สามารถใช้ได้ภายในสถานที่แห่งนี้ เมื่ออลิกซ์ได้ทำการสำรวจภายใน เธอก็มองเห็นที่ตั้งของห้องขังหลักทำให้สามารถรู้ได้ทันทีว่าที่นั่นคือเป้าหมายหลักของเธอ และในช่วงหลังจากนี้อลิกซ์ต้องทำการฝ่าเหล่าผู้คุมของคอมไบเพื่อที่จะไปถึงห้องขังหลักให้ได้ แต่ว่าคำถามก็คือในเมื่ออาวุธทั้งหมดของเธอได้ถูกปลดออกไปแล้วอลิกซ์จะสามารถฝ่าเหล่ากองกำลังของคอมไบเข้าไปได้ยังไง ดูเหมือนว่าถุงมือ Gravity Glove ของ Alyx จะสามารถทำการดึงพลังงานของพวกวอทิกอนที่ถูกดูดนำมาเก็บไว้ตามจุดต่างๆภายในวอลและสามารถใช้มันในการทำลายล็อกของประตูรวมถึงต่อสู้กับพวกคอมไบทำให้อลิกซ์สามารถลุยฝ่าพวกมันจนกระทั่งไปถึงห้องขังหลักได้ ซึ่งสำหรับในส่วนของ gameplay ในส่วนของการใช้ controller เล็งยิง ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเป็นปัญหานิดนึง เพราะว่าในหลายๆ ครั้งที่ทำการปาลูกพลังงานออกไป มันก็ดันเอียงไปชนเข้ากับกำแพง ทางที่เราคิดว่าเราได้ทำการเล็งและกะองศาดีแล้วก่อนที่เราจะทำการปามัน ซึ่งสำหรับในจุดนี้มันก็ทำให้ผมคิดออกมาได้ 2 ทาง ทางแรกก็คือพลังของพวกวอทิกอนมันอาจจะโหดแต่ว่าก็แลกมากับการที่ควบคุมยาก ส่วนทางที่ 2 ก็คือผมเล่นกากเองนี่ไอ้เป๋าเล่นบ้ายังไงของมึงวะปาให้ไม่โดนเนี่ย กลับเข้ามาในส่วนของเนื้อเรื่อง อลิกซ์จะทำการฝ่ากองกำลังของคอมไบจนเข้ามาถึงห้องขังหลักได้สำเร็จ และจากนี้เธอก็จะทำการปลดปล่อยบุคคลที่เธอเชื่อว่าเป็นกอร์ดอนฟรีแมนออกมา พร้อมกับเข้าสู่ฉากจบของเกม
All right, Gordon. Let's get you out of this thing.
Impressive work, Ms. Vance.
Gordon Freeman?
Gordon Freeman.
<laughs> Miss Vance, you wouldn't need all that to imprison Gordon Freeman.
So, who are you?
Perhaps what I am is not as important as what I can offer you in exchange for coming all this way. Some believe the fate of our worlds is inflexible. My employers disagree. They authorize me to nudge things in a particular direction from time to time. What would you want nudged, Miss Vance?
The Combine off Earth. I want the Combine off Earth.
Ah, that would be a considerably large nudge. Too large, given the interests of my employers.
Well, you asked.
What if I could offer you something you don't know you want?
Please, stay with me. Dad? Dad? What? Is that me? What is this? What's happening?
We are in the future. This is the moment where you watch your father die. Unless
What? Unless what?
you were to take matters into your own hands. Release your father, Miss Vance. Good. As a consequence of your action, this entity will continue. And this entity will not.
Right. So he's okay, right? He lives. My dad lives.
You are aware that you've proven yourself to be of extraordinary value.
A previous hire has been unable or unwilling to perform the tasks laid before him. We have struggled to find a suitable replacement until now.
No! I just want to go home. Send me home!
I'm afraid you misunderstand the situation, Miss Vance.
Wait! Hey, wait! Wait! Wait!
คนที่อลิกซ์ได้ทำการปล่อยออกมาไม่ใช่กอร์ดอนฟรีแมนหากแต่ว่าเป็นคนที่อันตรายกว่าอย่างมากอย่าง G-Man ด้วยสาเหตุบางอย่าง G-Man ได้ถูกพวกคอมไบจับกุมตัวและถูกนำมาขังไว้ภายในวอลและพลังงานจากชาววอทิกอนที่ได้ถูกส่งมายังวอลก็มีไว้เพื่อกักขังเขาเอาไว้ เพื่อเป็นการตอบแทนที่อลิกซ์ได้ปลดปล่อยเขาออกมา G-Man ก็ได้ถามอลิกซ์ว่ามีสิ่งใดบ้างที่เขาจะสามารถทำให้เธอได้ โดยความต้องการเพียงหนึ่งเดียวของเธอก็คือการขับไล่จักรวรรดิคอมไบออกจากโลก แต่ว่าสิ่งที่เธอขอมันเป็นเรื่องที่ใหญ่เกินกว่า G-Man จะสามารถทำให้ได้ แต่ว่าเพื่อเป็นการทดแทน G-Man จึงได้เสนอบางสิ่งให้กับอลิกซ์พร้อมกับแสดงนิมิตในอนาคตให้เธอดู และนิมิตดังกล่าวก็จะเป็นเหตุการณ์ในช่วงตอนจบของเกม Half-Life 2 Episode 2 ที่อีไลพ่อของอลิกซ์ได้ถูก Combine Advisor ฆ่าตาย และก็เสริมกันนิดนึง ถ้าหากว่าท่านผู้ชมยังคงจำคำพูดของแกรี่ได้ ที่บอกว่าอีไลได้ตายไปแล้วหรือว่ากำลังจะตาย ซึ่งคำพูดนั้นมันก็หมายถึงเหตุการณ์ในตอนจบของเกม Half-Life 2 Episode 2 เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงชะตากรรมนี้ G-Man จึงได้เสนอพลังให้กับอลิกซ์ซึ่งเธอก็ยอมรับข้อเสนอกำจัด Advisor และสามารถช่วยชีวิตอีไลได้สำเร็จ แต่ว่าในขณะเดียวกัน G-Man ก็ได้อธิบายให้กับอลิกซ์ว่าตัวของเธอได้พิสูจน์แล้วว่ามีคุณสมบัติมากพอ ที่จะมาแทนที่กอร์ดอนฟรีแมนหลังจากที่เขาได้ทำการขัดขืนและหลุดจากการควบคุมของ G-Man ส่งผลให้ G-Man จับอลิกซ์เข้าสู่สภาวะจำศีลแบบเดียวกับที่เขาเคยทำกับกอร์ดอน อลิกซ์จะถูกขึ้นสถานะว่าถูกว่าจ้าง และรอคอยวันเวลาที่จะถูกเรียกออกมาทำภารกิจต่อไป ทีนี้ก็มาพูดถึงกันต่อเกี่ยวกับตัวของ G-Man เท่าที่เรารู้ก็คือ G-Man เป็นตัวตนที่อยู่เหนือมิติและกาลเวลาทำให้ถึงแม้ว่าการเจอ G-Man ในภาคนี้ที่เป็นเหตุการณ์ภายในอดีต เขาก็สามารถรับรู้ได้ว่าภายในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และจากการกระทำของ G-Man ในภาคนี้มันได้ส่งผลให้อลิกซ์ทำการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในอนาคต ผลที่ออกมาก็คืออีไลที่ควรจะตายกลับรอดชีวิต ส่วนอลิกซ์ก็ได้ถูก G-Man ลักพาตัวไปหลังจากนั้น ทีนี้ถ้าเกิดมีท่านผู้ชมสงสัยว่าในเมื่ออลิกซ์ในช่วงเวลา 5 ปีก่อนเหตุการณ์ในเกมภาค 2 ได้ถูกลักพาตัวไป ดังนั้นเหตุการณ์ตั้งแต่เกม Half-Life 2 ภาคหลักจนเหตุการณ์ใน Episode 2 มันควรจะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นอีกหรือเปล่าในเมื่ออลิกซ์ได้ถูกลักพาตัวไป ในส่วนนี้ผมเดาว่าไทม์ไลน์ทั้งหมดมันน่าจะเป็นไปตามปกติของมัน เพราะว่าเหตุการณ์เดียวที่ถูกเปลี่ยนแปลงก็คืออีไลที่ถูกฆ่าได้กลายมาเป็นรอดชีวิต ส่วนทางฝั่งของอลิกซ์ในวัย 19 ปีที่เธอได้เจอกับ G-Man ผมเดาว่าเธออาจจะถูกลบความทรงจำและถูกส่งตัวกลับมา เพื่อที่ยังคงให้เหตุการณ์ในเกมภาค 2 เกิดขึ้นอย่างที่มันควรจะเป็น จนกระทั่งเหตุการณ์ก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงตอนจบของเกม Half-Life 2 Episode 2 ซึ่งก็เป็นในตอนนี้ที่ G-Man ได้ทำการเข้าแทรกแซงมอบพลังให้กับอลิกซ์ทำให้เธอสามารถกำจัด Advisor ลงได้ และหลังจากนั้นก็เป็นอลิกซ์ในวัย 24 ปี จากช่วงเวลาเหตุการณ์ในปัจจุบันที่ได้ถูกจับเข้าสภาวะจำศีล ซึ่งมันก็เป็นเฉพาะแค่เหตุการณ์ในช่วงนี้ที่ได้มีการถูกเปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง ให้สรุปสั้นๆก็คือจากเหตุการณ์ในเกม Half-Life Alyx ส่งผลให้เหตุการณ์ในเกม Half-Life 2 Episode 2 เปลี่ยนแปลง และในสุดท้ายนี้ดูเหมือนว่าจากการที่ทางค่ายวาวผู้พัฒนาได้ทำการเปลี่ยนแปลงฉากจบของเกม ในเมื่อมันมาขนาดนี้แล้วมันก็เหมือนกับเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่ามันกำลังจะมีเกมภาคใหม่ตามมาอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าจะตามออกมาในอีกกี่ปีก็อีกเรื่องหนึ่งและเหตุการณ์ทั้งหมดภายในเกม Half-Life Alyx ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ ซึ่งสำหรับในตอนนี้ก็อาจจะพอยืนยันได้บ้างแล้วว่า Half-Life More than 2 but less than 4 aka Half-Life 3 Confirm ซึ่งเรื่องราวของ Half-Life จะเป็นยังไงต่อก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ แล้วก็พอจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปสรุปเนื้อเรื่องของ Half-Life ฉบับคลิปเดียวจบออกมาให้ดูกันอีกทีนะครับ และในสุดท้ายนี้ผม Pao_Isara ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Warning. Vital signs critical. Seek medical attention.
Gordon! Gordon! Wake up, Gordon. She's gone, Gordon. She's gone. Son of a bitch and his unforeseen consequences. I knew it. When I get my hands on him, I'm gonna kill him. Figure this out. Right now. Come on, Gordon. We got work to do.